รบอย่างไรฝึกอย่างนั้น เราออกมาตั้งอยู่ในสนาม อย่างน้อยเป็นการทดสอบอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆของเราว่ามันพร้อมที่จะทำการรบหรือไม่ ถ้าเรายังอยู่ในที่ตั้งปกติ อุปกรณ์บางอย่างไม่ได้ถูกใช้งาน เราไม่รู้ว่าวันที่เกิดการรบจริงๆ อุปกรณ์เหล่านี้จะใช้งานได้หรือไม่ อันนี้เป็นเพียงส่วนเบื้องต้นที่ได้ทำทดสอบ ส่วนต่อไปคือเรื่องขององค์บุคคลและองค์วัตถุ จากการบรรยายในส่วนของส่วนสนับสนุนของเรานี้ หลายๆงานเราสามารถฝึกได้ในยามปกติ ขอให้มีการฝึกทบทวนไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าเราฝึกกันปีละครั้ง ในยามปกติเรามีงานซ่อมทำมันก็เหมือนกับการฝึกไปอยู่แล้ว ถ้าไม่มีเราลองมาถอดประกอบ ลองปรับปรุง ลองแก้ไขในส่วนที่เราทำได้ มันจะเป็นการเพิ่มความรู้ เพิ่มขีดความสามารถของหน่วยเราเอง ขอให้มีเวลาว่างศึกษาทบทวนสอนน้องๆที่ขึ้นมาใหม่ ให้มีขีดความสามารถ และวันหนึ่งที่เราย้ายออกไป เราจะภูมิใจว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างขีดความสามารถให้กับหน่วยของเรา สุดท้าย ขอให้พวกเราโดยเฉพาะน้องๆทหาร ได้จดจำในการฝึก เป็นความภาคภูมิใจของเราครั้งหนึ่งว่า เราได้ร่วมฝึกกับข้าราชการหรือพี่ๆและเรามีความรู้ความสามารถหากวันใดวันหนึ่ง ที่ประเทศชาติต้องการ เรามาร่วมรบ เราจะมีความรู้ความสามารถ และมีความมั่นใจที่จะเข้าปกป้องประเทศชาติของเรา ขอบคุณครับ